ไปจะไป ค่ะ
ผักไปให้พี่ด้วยน้องปลูกผัก
เดี๋ยว เราฟื้นฟูอยู่
สังเกตพฤติกรรมเขาว่าเราเวลารถผ่าน แถวข้างท้ายไปมีจอดแล้วเสาร์อาทิตย์ว่าลูกหลานเพื่อน ครับ
ของแกนะคะ พอมาเห็นสภาพแล้วก็สงสารเขาก็เลยส่งเรื่องให้ทาง ก็นายก
อ๋อ
อำเภอรับทราบ
ค่ะดีแล้วค่ะได้ช่วยกันเนาะ ค่ะขอบคุณมากเลย
ชุดช่าง
ค่ะ
ของหน่วยของพัน
มาช่วยสงสัยต้องได้ช่วยหลายหลังนะคะแถวนี้ <laughs> ขอแรงงานไม่รอเลยนะ
ทั้ง
เข้ามาเรื่อย
ผู้ใหญ่ก็ช่วยหน่วยเยอะครับทั้ง นายกท่านก็ช่วยหน่วยเยอะครับสลับกันช่วยกันในพื้นที่ใกล้เคียงกันครับ
ค่ะถือว่าเป็นการร่วมมือกันเนาะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ก็พยายามที่จะให้มีความยุ่งยากลำบากปรับให้มัน เข้ากับวิถีชีวิตของแต่ละคนให้มันกลมกลืนกันไปได้ทาง องค์การบริหารส่วนตำบลโนนหันเนี่ยก็ได้รับ ทราบรับรู้ได้มีการ ประสานกับทางพม.ทางจังหวัดอยู่เป็นประจำนะครับอยู่ตลอดเวลา ทางพม.จังหวัดก็ได้มีความเมตตาก็คือมอบให้ เป็นการก่อสร้างปรับปรุงก่อสร้าง เป็นห้องน้ำผู้สูงวัยผู้สูงอายุ นะครับก็เลยได้เงินสนับสนุนมาปรับปรุงห้องน้ำเนี่ยก็เป็นเงิน 25,000 บาทที่มาปรับปรุงห้องน้ำนี้ ก็ได้ความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกับทางผู้นำชุมชน หวังว่าในโอกาสต่อไปก็คงจะได้รับความเมตตาจากท่านด้วยดีนะครับขอกราบขอบพระคุณแทนนางศูนย์ด้วยครับครับผมครับ
ไม่เป็นไรนะคุณยาย
ค่ะค่ะ